เอ๋ยนะฮะมือนี้มือนี้โอ้โห มือนี้พาผู้ใดมาเนาะมาแจบ <laughs> ให้มายังเจ้า
อ้าว
มาจากไหน
ใช่ว่าสิพาไปเบิ่งถนนสิพาไปเบิ่งถนนไอ้ต่างจังหวัด คือมาทงหน้าบัดนี้
เอา คลิปหน้าสิพาไปอยู่
โอ้อันนี้มาเบิ่งไอ้ คันเวลาบ่
ขันเวลาอู้แต่งตัวไปว่าสิไปซื้อเพชรซื้อพลอยผลเนาะเจ้านี่เนาะ
ไม่เจ้าว่าสิพาไปต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเบิ่งถนนเจ้าพามาลงทงเลยเดี๋ยวนี้ฮัน
เอาเดี๋ยวสิพาเจ้าเอาลงไปเหยียบขีดดูนะ
ฮะ
คอยสิพาเจ้ามาเบิ่งคนรวย
โอ้คนรวยบ่
รวยสุขรวยเงินเด้นี่
บ่โอ้ยบ้านเฮาชาวนาคือจนแท้สัน
จังหวะเด้อบ่าวใจไปคนกับคนคือกันคือสิจนคือกันชาวนาคือกัน
เอาป้าแจ๊บนี่แหละเป็นชาวนา
ชาวนาจีเนี่ย
ชาวนา
เอาเห็ดหน้าอยู่บ่
ห่วยไถควายมาได้ตะกี้เอา
โอ้โอ้โอ้
บ่ บ่ได้เคยไถรถได้บ่แจ๊บตะกี้หั่น
เห็ดหน้าปีละจักเถือ
เถื่อเดียวแล้วบ่โบบางทีก็น้ำท่วมก็จบอีก
อยู่นี่เพชรหน้าปีละสามเถือได้บ่าวจับ
ว้าว
<laughs>
ปีละสามเถื่อ แสดงว่าหน้านี่ เกี่ยวปุ๊บเก็บเกี่ยวปุ๊บดำต่อเลยมันบ่
โอ้ยเกือบสิบท่านพี่น้องเอ้ยนะฮะตอนนี้บาโบอยู่ที่ อำเภอศรีประจันจังหวัด สุพรรณบุรีตำบลวังยางพี่น้องเอ้ยนะพาบาแจ๊บมาเบิงทงหน้า
สุพรรณบุรี วังยาง ทงหน้าพี่น้อง เจ้าบ่อยากให้ FC เจ้าเบิ่งนกได้บ่เจ้าเบิ่งดูป๊า
อยากให้เบิ้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะนี่ทงนาของประเทศไทยบ่าวโบจะถ่ายเก็บไว้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ้งได้รับชมนะฮะ
ด
ก็นาที่อยู่กรุงเทพเมืองไทยบ่าวแจ๊บกับออนซ่อน
อ่อนซ่อนตึกสูงถนนหนทางศิวิไลห่างสรรพสินค้าที่แบบว่าเจริญรุ่งเรืองอะนะ
ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยอาจจะบอกได้เลยว่าบ้านนอกชนบทของประเทศไทยก็ว่าได้แต่เป็นอีหยังทงหน้ามันคือไงแต่บ่แจ๊บ
นั่นแหละที่บอกแจ๊บงงคือเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมาแต่สมัยบรรพบุรุษบ่ตรงหน้ายังไงก็เรียกรอ แป้งหนึ่งนี่นะบ่โบถ้าเป็นครอบครัวบ่แจ๊บนี่ ทั้งครอบครัวนะแป้งหนึ่งนี่ คือเป็นพื้นที่นาทั้งครอบครัวเลยนะนี่ จะบังก็แป้งหนึ่งรถแล่นตั้งตั้งนานกว่าจะฮอดอีกจากมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะ กว่าจะรอบได้พอแห้งแต่ด้วยเทคโนโลยีของเพิ่นเนาะ ใส่รถไถ ถึงมันสิใหญ่สำนักก็แล้วแต่บ่ฮู้ว่า จากจากบักซบไถบ้านเฮาเอิ้นบักซบไถคือเอิ้นหยังนะจานน่ะนะ จานทบไถอ่ะ ฮู้จักอันน่ะ
บ่าวบอกว่าเคยเห็นหน้าเนาะ
บ่โอ้แต่บ่แจ๊บเคยเห็นแต่บ่เคยใส่รถแบบนี้บ่แจ๊บบ่มีรถแบบนี้มีแต่รถตอกๆคอยยาวนั่นเดินตามนั่น
ว่าแล้วบัดนี้มาเบิ่งทงหน้าตรงนี้แล้วที่คนที่เคยแซ่เจ้าสิเว้าเจ้าก็สิว่าแน่ๆแม่นความข่อยว่าแล้วออกต่างจังหวัดของประเทศไทยมันก็คือกันกับบ้านเท่านั้นแหละถนนหนทาง
มันมันก็คือการหมายถึงว่าถ้าเกิดทงหน้านี่ทงหน้าคือกันดินคือกันแต่หนทางบ่คือกันนะ หนทาง ต้องไปเบิ่งคลิปบาโบเนาะหนทางนี่บ่คือกันทางไปหน้านี่ก็ลาดยางแต่ที่มันหน้านี่ก็คือกันแต่แตกต่างคือแป้งใหญ่และเห็ดปีหนึ่งสามเทือนี่แหละบาโบ ทางพุ่นเขากำลังสุก ทางนี้กำลังไถ กำลังสิแบบว่าดำเดี๋ยวนี้บ่ดำในเพิ่นหว่านเนาะประเทศไทยเพิ่นใส่โดรนหว่านพุ่นนะ ความทันสมัยแตกต่างบ่
ปานเพลง เอ็ม วี เลยเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ย
ปานเพลง เอ็ม วี เลยเนาะตอนนี้
ประกอบเลย
สิมาทงหน้าบาวโบพามาเบิ่งทงหน้าเนาะ เฮ็ดแหวคิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยนะเฮ็ดให้หวนขึ้นคิดฮอดบ้านตอนที่จากบ้านมาอาชีพเฮาเก่าเช่าหน้าก็ได้เฮ็ดตรงหน้าเพื่อกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าแห้งแล้งเนี่ยก็ต้องจำเป็นมาหาเงินนะฮะเพื่อซื้อปุ๋ยซื้อ ข้าวไปหว่านเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแจ๊บเอ๋ยเฮ็ดแนวนี้คิดฮอดบ้านอยู่บ่ล่ะบ่าวแจ๊บ
คิดคิดฮอดบ้านแต่ว่ามันก็ชดเชยได้คือกันนะการที่เฮามาเห็นแบบนี้เนาะ แต่ อยากอยากซึมซับบรรยากาศนี่สักพัก บาโบ
มันซ่อนเด้น้ำดีนะบ่าวแจ๊บเอ๋ยนะประเทศไทยนะนี่นกบ่าวแจ๊บนกนก นี่แหละชีวิตนะฮะ
ความจริงอ่ะอันนี้นี่เพิ่นเอาออกก็ได้เด้เพิ่นเพิ่งจะเฮ็ดขึ้นมาซื่อเด้ ความจริงแป้งแห้งใหญ่นะบาโบพุ่นนะ แป้งแห้งใหญ่นะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย
คำแรกแล้วพี่น้องคำแรกแล้วบ่าวบอกกับบ่าวแจ๊บก็ถือว่า ได้เห็นเนาะพี่น้องผ่านไปทงหน้านี่ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะฮะเนี่ยมัน เล่นท่องเที่ยวต่างจังหวัดของประเทศไทยเห็นทงหน้าทงใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องเอ้ยนะยามค่ำยามแลงคิดฮอดบ้านคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ คิดฮอดบรรพบุรุษที่เฒ่าเฒ่าเฒ่าแก่เนาะพี่น้องเนาะเคยพาเฮ็ดไร่ไถนากินข้าวพี่น้องเอ้ยนะนี่แหละคือความสุขที่บอกเลยว่า ซื้อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอยากมีความสุขต้องเฮ็ดเอา ความดีบ่สามารถซื้อได้อยากมีความดีต้องเฮ็ดเอาพี่น้องเอ๋ยนะฮะความชั่วก็บ่สามารถซื้อได้อยากให้ความอยากได้ความชั่วก็เฮ็ดเอาแล้วแต่คนเด้อพี่น้องเด้อแต่สิ่งที่ดีที่บ่ดีก็คือความชั่วบ่อยากแนะนำความชั่วเฮ็ดมื้อนี้ดังมื้ออื่นดังกงดังไกลความดีเฮ็ดมื้อนี้อาจจะใช้เวลายาวไกลเพื่อคนสิเห็นเนาะพี่น้องเนาะปิดทองหลังพระอาจจะเห็นคนอาจจะเห็นยากแต่ความเลวพี่น้องเอ๋ยถ้ามื้อนี้ดังไกลไปทั่วโลกอย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องอย่าเฮ็ดเด้อสนับสนุนกันทำดีเนาะพี่น้องดีกว่าสร้างกันบ่าวแจ๊บไปเบิ่งเขาสุกก่อนเดี๋ยวสิว่าเพิ่นตัว ใส่มาเฮ็ดหน้าปีละสามเทื่อเจ้านี่ก็ได้เจ้านี่ก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะนี่แหละคือประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกสบายพี่น้องเอ๋ยโอ้โห พาเบาแจ๊บมาทงหน้าพาเบาแจ๊บมาทงหน้า โอ้ ตัวเบาแจ๊บวันนี้ว่าสิพาเบาแจ๊บไปเที่ยว <laughs> มาเที่ยวทงหน้าแต่งโตซะดีเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะป้าตัวเบาแจ๊บก่อย ทักทายเบาต้นน้ำเนี้ยเป็นไงเบาต้นนะ
เด้อมาเด้อเพื่อน มามาใหม่มา
นี่ได้เบาแจ๊บนี่เนี่ยเพิ่นกำลังวานกะอยู่เนี่ยเบาแจ๊บวานเข่านี่เนี่ยเพิ่นใส่วิธีวานนี่เนี่ยเบาแจ๊บ
ว่าหน้าว่า
วาน
หน้าว่า
แล้วก็เตรียมเกลียวเกี่ยวเข่าเบาแจ๊บ แล้วก็เตรียมไถอีกโอ้ยเพิ่นเห็นหน้าปีละสามเถื่อ
ท้องเรือ
สุพรรณบุรีเนาะพี่น้องอูเขาอูน้ำ เพิ่นบอกว่าสุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า บอกกันเลยว่าเห็นคักเห็นแนวเนี่ยโอ้ได้กินต่อฟางเบาแจ๊บ กินต่อฟางกินเข่าผมดิ นี่เอาเอายืนยันพิสูจน์เนี่ยบ่าวแจ๊บเนี่ย นี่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  พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โห ม นี่พี่น้องเขา สิว่า บ่แม่นเขาเขาเด้เนี่ย มาโบทายยามค่ำยามมืดแล้วเนาะ เขาสุกเตรียมเกี่ยวพี่น้องเก็บเกี่ยวนะ โอ้ย มีความสุขหลายอ่อนซ่อนหลายประเทศไทย อยากให้ได้เห็นอยากให้สัมผัส บ่าวแจ๊บเพิ่นก็อ่อนซ่อนที่บ่าวแจ๊บก็ได้ อ่อนซ่อนเขา เขาสุกแต่เด้นี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า บ่าวโบทายยามค่ำยามมืดอาจจะบ่โฟกัส ทุ่งนากว้างใหญ่พี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์ศรีวิไล คิดฮอดบ้านได้เพิ่นคิดฮอดบ้านได้บ่าวแจ๊บเนี่ยเพิ่นก็อ่อนซ้อนได้เห็นนี่ บ่คิดว่าสิได้มาพบมาพ้อ เอาเอาเมียหน้าเด้อเจ้าเด้อ เอาเมียหน้าเด้อ
เอาเมียหน้า
เอาแจ๊บ ค่อยว่าขายดีกว่าถ้าข่อยมีหน้าบัดนี้
โอ้โหบ่ขายข่อยข่อยสิบ่ขายเด้
มันก็เมื่อยตัวเฮ็ดหน้า
อุ้ยข่อยก็สิเฮ็ดได้เพิ่นแล้วคันข่อยมีปานนี้หั่น
โอ้หน้าก็สบายเนาะ
เพิ่นคือเศรษฐีเลยนี่
โอ้เสียที่เขา
บ่เฮ็ดบ่เศรษฐีได้บ่โบ
ฮะ
บ่เศรษฐีได้เขาจะเบิ่งแป้งแป้งหนึ่ง
เออ
ขาย ขายแป้งหนึ่งนี่ก็บ่ธรรมดาแล้วเนาะนะพอขายปุ๊บเฮ็ดไหม ปีหนึ่งเฮ็ดสามเทื่อด้วยระบบชลประทานของเพิ่นนี่ควบคุมเป็นภาคๆเลย บ่แม่นว่าสิ มีแต่ฝายแค่น้ำใส่แค่ถุงหนึ่งเบิดแหละอันนี้ใส่ได้เบิดไผจะเฮ็ดก็แล้วแต่ไผมีที่มีทางสามารถเฮ็ดได้เลยหั้นนะการเกษตรของเพิ่น
มาในแนวแปลกไปไปทางพุ่นออกไปทางพุ่น
ต้องพูดเลยบ่
มื้อนี้มามาในแนวแปลกบ่าวแจ๊บ เคยไปโอ้โหโอ้โหถนนกรุงเทพเมืองใหญ่มื้อนี้มาทุ่งนาเป็นจังไดล่ะบัดนี้ เนี่ยเนี่ยหน้าเงิบเลยมื้อนี้บ่าวแจ๊บเพิ่น
หน้า
เพิ่นไปบอกว่าบอกกับบ่าวลาวว่า ถนนต่างจังหวัดก็ สะดวกสบายเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้มาทุ่งนาหน้าเงิบเดี๋ยวบ่าวแจ๊บเพิ่นสิแก้ต่างจังได๋เนาะบัดนี้
โอ้ยบ่บ่ต่างกันบ่บ่บ่เฮิบแล้วบ่จะบ่จะอาจจะเฮิบถ้าเกิดว่า เพิ่นเฮ็ดหน้าเทื่อ
จังได
แป้งหน้าเพิ่นน้อยๆคือกันบ่จะอาจจะเฮิบณตอนนี้วันที่ สอง วันที่สองนะ มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
หกสิบแปด
สิบแปดซึ่งเป็นถ้าเป็นบ้านเฮาคือ หน้าแล้งบ่โบเฮ็ดหยังบ่ได้ได เฮ็ดหยังบ่ได้ได
เอากับหน้าแซงอันนี้
มันมีหน่อยบ่โบระบบชลประทานบ่ได้ควบคุมปานนั้น
อ๋อน้ำบ่ทั่วถึง
ของเพิ่นในทั่วเลยสุพรรณนี่สุพรรณนี่ก็เอิ้นหยังเมืองอู่ข้าวอู่น้ำแม่นบ่เห็นบ่
เมืองอู่ข้าวอู่น้ำ
โอ้ยพี่น้องพี่น้องสุพรรณเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยทำน้ำดีจังซี่เนาะมาจับเนาะผลผลิตดีแบบนี้ นะค้าขายดีเนี่ยรัฐบาลส่งเสริมเนี่ยข่อยก็สิอยู่บ้านได้บ่จับ
โอ้แน่นอนแล้วไปคือกันเลยบ่โบ
อยู่บ้านบ่มาแล้วเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของแล้ว
เพิ่นบ่จำเป็นต้องว่าแล่นไปเฮ็ดหาเฮ็ดงานนะ
นะความสุข สุขไหนเล่าเท่าจะอยู่สุขที่บ้านตัวเอง
พยายามเก็บเกี่ยวกับใส่รถ
คักอ่อนซ่อนดีนะบ่จับเนาะ ไปขึ้นไปพี่ทางพี่ทางพี่
แพนให้เพิ่นเบิ่งหน่อยเนี่ย
เอา
เต็มๆเลย
พูดนกนกนกป้าโธ่
โอ้ตกกลับรังและนกกากลับรัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนดิ อ่อนซ่อนประเทศไทยเนาะ เอาเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะเมื่อแล้วเมื่อแล้วเมื่อแล้ว เออ
เดี๋ยวฝากแล้วนึงโอ้
ฝากอันไหน
เฮาเมื่อกี้เฮาจักเพิ่นบ่
บ่แล้ว
นี่แหละที่บอกจับอยากฝากก็คือย่างเข้าไปพี่ครับสวัสดีครับจ้า ผมขอถ่ายคอนเทนต์หน่อยนะครับได้เลยหนูเอาเลยนี่คือคนไทย ยิ่งไปต่างจังหวัดไทยแห้งเสียงอ้อยอิงน่ารักคือมีความอุ่นเหมือนเราเป็นครอบครัว เหมือนเราเป็นญาติเป็นมิตรนี่คืออยากฝากนี่คือประเทศไทยคือแบบว่าเรื่องของ นิสัยใจคออุปนิสัยเพิ่นของเพิ่นเนาะเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเลยกะเอาเป็นแบบอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
เอา
อบอุ่นอบอุ่นจริงๆ
เดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวก่อนนะค่ำคืนนี่คือสิบ่ได้กลับที่พักอะไรแม่นบ่
ค่ำคืนนี้บ่
ที่จะพักอยู่ไสปทุมบ่
อยู่ปทุมบ่ได้กลับแล้วบ่บ่
เอาสินอนไสมื้อนี่
ก็ต้องหาหมองนอนแถวนี้แหละบ่ฮู้แหละ
เอาเจ้าสิบ่มีคนมาตรวจเจ้าบ่
กองร้อนสิบ่มีตี้เนาะแถวนี้ พี่น้องสุวรรณคือสิบ่มีกองร้อนเนาะเพิ่นบ่มีดอกบ่มีดอกบ่ย้านบ่ย้านบ่
เอาแล้วตอนนี้มีคนมาตรวจเจ้าอยู่บ่บัตรเบิด
บ่มี ไปได้เลย อันนี้ทุกตารางนิ้วของประเทศไทยขออย่าทำผิดกฎหมายขออย่าทำผิดกฎหมายเท่านั้นเพิ่นขอเท่านั้น
นี่นี่บ่าวจะพิสูจน์แล้วประเทศไทยไปได้ทุกซอกทุกมุมขอแค่ให้มาถูกต้องตามกฎหมายไม่มีกองหลอน
ไม่มีกองหลอนไม่มีตำรวจกลุ่มมาจับ มาไถ่ถามมาไถ่เงินบ่มีบ่มีอุ้ยประเทศไทย
นี่นี่ย่างยังพระเอกเลยตอนนี้
โอ้ย
บ่มีลบมีซ่อนแม่นบ่
บ่มีเลยสง่างาม
บ่มีลบมีซ่อนย่างคือจังพระเอกเลยบ่จับข่อยนี่พี่น้องเอ้ยของแท้ของจริง
เสียอย่างเดียวเนาะเตี้ยกันแบบสมบูรณ์เลยกันเป็นบ่เตี้ย
<laughs>
เอาหยอกเลยพี่น้องเลย
โอ้ยมีความสุขหลายนี่พี่น้องเอ้ยนะฮะแต่ว่าตรงนี้บ่แม่นทางลาดยางเด้บ่จับยังมาบ่ทันฮอด
สุดยอดสุดยอด บ่ทันฮอด
มีขี่งัวขี่ควายพี่น้องเอ้ยนะฮะก็ถือว่า
แต่แต่เดี๋ยวก็ฮอดนะบ่บ่แต่เดี๋ยวก็ฮอดนะเพราะเพิ่นเพิ่งจะตัดไปตรงนั้นซื่อทางเพิ่น
อีกบ่โดนพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้ความสุขนะบ่จับไปฟังเสียงน้ำไหลอยู่เนี่ย
ว้าว
โอ้เสียงน้ำไหลพี่น้องเอ้ย
ขนาดบรรยากาศ เหมือนกับช่วงลงหน้าใหม่ๆบ้านเฮาเนาะน้ำอยู่
เมื่อเด้อพี่น้องเอ๋ยคิดถอนกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะฮะให้บ่าวโบและก็บ่าวแจ๊บสตอรี่ชีวิตเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เพียงที่นี้ก็แล้วกันนะอุดมสมบูรณ์หลายน้ำสวัสดีครับบ่าวแจ๊บบ๊ายบายบ่าวแจ๊บ